บนกระดานหมากมหาอำนาจในปัจจุบัน จีนกำลังทำตัวเป็นพี่ใหญ่เทียบชั้นอเมริกา สายธารความช่วยเหลือผ่านเส้นทางน้ำมันที่จีนพร้อมเสี่ยงที่จะขัดแย้งกับอเมริกา สงครามยุโรปรัสเซียยูเครนจะครบปีที่ 4 ท่ามกลางแรงกดดันที่ทรัมป์ส่งตรงถึงการประชุมที่เจนีวาในวันพรุ่งนี้ ทรัมป์เบื่อที่จะยืดเยื้อสงครามที่ติดอยู่กับการเจรจา หากสงครามจะยุติลงได้โต๊ะเจรจาวันพรุ่งนี้จะเกิดด้วยวิธีใดบ้าง ขอคนละหนึ่งไลค์ครับท่านผู้ชม เพื่อไขคำตอบว่าสงครามรัสเซียยูเครนและอิหร่าน พรุ่งนี้จะจบลงได้หรือไม่ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ถ้ามองความสัมพันธ์รัสเซียจีนในปัจจุบันนี้นะครับแม้ว่าจีนจะมีอำนาจเหนือโดยเฉพาะทั้งทางด้านเศรษฐกิจและเทคโนโลยี ขณะที่จีนนี่แหละครับก็ยังต้องพึ่งพาน้ำมันราคาถูกของรัสเซียคำกล่าวของทูตสหรัฐทูตนาโต้นี่แหละครับที่ระบุนะครับว่าจีนมีศักยภาพมากพอที่จะทำให้สงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนยุติลงได้เพียงแค่ผู้นำจีนนี่แหละครับยกหูโทรศัพท์คุยกับปูตินเท่านั้นท่านผู้ชมครับคำพูดนี้มันสะท้อนความเชื่อของวอชิงตันนะครับว่าปักกิ่งนั้นมีอิทธิพลเหนือมอสโกมากกว่าที่เห็นในสาธารณะตลอดช่วงสงครามที่ผ่านมาเนี่ยครับจีนไม่ได้ประณามรัสเซียอย่างชัดเจนและยังคงรักษาความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและการทูตอย่างต่อเนื่องสิ่งนี้เนี่ยนะครับมันทำให้หลายฝ่ายมองว่าจีนอาจเป็นกุญแจสำคัญในสมการหยุดยิงท่านผู้ชมครับแต่คำถามก็คือเรื่องนี้มันง่ายขนาดนั้นจริงหรือ แม้จีนจะมีอำนาจต่อรองทางเศรษฐกิจสูงแต่รัสเซียก็มีผลประโยชน์ด้านความมั่นคงและยุทธศาสตร์ที่ซับซ้อนกับจีนการตัดสินใจยุติสงครามนี่นะครับมันไม่ได้อยู่กับแรงกดดันจากภายนอกเพียงเดียวแต่มันยังมีปัจจัยภายในประเทศภาพลักษณ์ผู้นำและเป้าหมายทางทหารที่เกี่ยวข้องกันอีกด้านหนึ่งท่านผู้ชมจีนเองก็ต้องชั่งน้ำหนักผลประโยชน์ของตนเองเช่นกันหากกดดันรัสเซียมากเกินไปเนี่ยนะครับมันอาจจะกระทบความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์ระยะยาวแต่หากไม่แสดงบทบาทใดๆเนี่ยนะครับก็อาจถูกมองว่าเพิกเฉยต่อเสถียรภาพของโลก สถานการณ์จึงไม่ใช่แค่เรื่องของสายโทรศัพท์หนึ่งสายเท่านั้นแต่มันเป็นเกมอำนาจที่เชื่อมโยงทั้งภูมิรัฐศาสตร์เศรษฐกิจและก็ภาพลักษณ์ของประเทศมหาอำนาจคำถามสำคัญท่านผู้ชมจีนต้องการให้สงครามยุติเร็วจริงหรือไม่หรือว่าการคงสมดุลเช่นปัจจุบันนี้นะครับคือสิ่งที่ปักกิ่งต้องการและมองว่าได้ประโยชน์มากกว่าเพราะว่าสิ่งสำคัญจีนก็ต้องรักษาผลประโยชน์ตัวเองในเรื่องของบ่อน้ำมันราคาถูกเช่นกันจึงเป็นไปไม่ได้ที่ผู้ชมที่สีจิ้นผิงนี่เลยครับจะยกหูโทรศัพท์คุยกับปูตินในเรื่องนี้ ท่านผู้ชมครับสงครามรัสเซียยูเครนในปัจจุบันไม่ได้เป็นเพียงแค่การสู้รบกัน2ประเทศเท่านั้นแต่มันกลายเป็นเกมยุทธศาสตร์ระดับโลกที่มีนาโต้เนี่ยครับสหรัฐอเมริกาเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างลึกซึ้งหลายคนจึงตั้งคำถามนะครับว่ายูเครนกำลังยืนหยัดเพื่ออธิปไตยของตนเองหรือว่ากำลังกลายเป็นหมากตัวหนึ่งในกระดานหมากมหาอำนาจในช่วงแรกของสงครามท่านผู้ชมกระแสวิเคราะห์จำนวนมากเชื่อว่ารัสเซียอาจจะเผชิญความยากลำบากนะครับอย่างหนักทั้งแรงกดดันทางเศรษฐกิจมาตรการคว่ำบาตรและการต่อต้านจากชาติตะวันตกผู้นำบางประเทศถึงกับพูดในเชิงไม่ต้องการให้รัสเซียนี่เลยครับอับอายมากไปกว่านี้ถ้าสงครามยุติลงโดยที่รัสเซียไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือไปการบอกว่ายูเครนควรยอมแพ้อาจไม่ใช่คำตอบเพราะว่าสำหรับยูเครนนี่คือเรื่องอธิปไตยและดินแดนหากยอมถอยโดยไม่มีหลักค้ำประกันใดๆนั่นนะครับความมั่นคงระยะยาวมันอาจยิ่งเปราะบางขณะเดียวกันหากสู้ต่อโดยไม่มีทรัพยากรเพียงพอนั่นแหละครับความสูญเสียมันก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆท่านผู้ชมครับสำหรับการเจรจาสันติภาพที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้แต่ดูเหมือนว่าเสียงระเบิดนี่แหละครับมันยังไม่เงียบหายไปจากทั้งสองประเทศสถานการณ์โลกวันนี้ถือว่าอยู่ในจุดที่หัวเลี้ยวหัวต่อที่น่าจับตามองมากขึ้นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นทั้งสองภูมิภาคนี่แหละครับทั้งในตะวันออกกลางและในยุโรปตะวันออกซึ่งกำลังจะไปพบเจอกันที่กรุงเจนีวาทั้งสองวงทั้งความพยายามสร้างสันติภาพครั้งใหม่และการยกระดับอาวุธในสมรภูมินี่เลยครับนี่คือ3ประเด็นใหญ่ๆที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ท่านผู้ชมประเด็นที่1สมรภูมิยูเครนโดรนนี่ครับโดรนของยูเครนบินไปถล่มท่าเรือของรัสเซียเปิดก่อนเปิดโต๊ะเจรจาเพียง1วันก่อนการเจรจาสันติภาพไตรภาคีสหรัฐยูเครนรัสเซียที่เจนีวาที่จะเริ่มขึ้นวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับสถานการณ์กลับมาคุกรุ่นไล่กันอีกครั้งมีรายงานโดรนยูเครนได้โจมตีท่าเรือน้ำลึกซึ่งเป็นท่าเรือขนส่งน้ำมันสำคัญในทะเลดำจนเกิดไฟไหม้นะครับถังน้ำมัน4ถังหวังตัดกำลังการส่งออกน้ำมันที่เป็นบ่อเลี้ยงหลักของเครมลินขณะที่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ระบุนะครับว่ายูเครนพร้อมจะจัดการเลือกตั้งหากมีการหยุดยิงยั่งยืนอย่างน้อย2เดือนแต่ก็ยังคงตำหนิสหรัฐว่ากดดันให้ยูเครนยอมถอยมากเกินไปในบางเรื่องสถานการณ์ในโอเดสซารัสเซียตอบโต้ด้วยการถล่มด้วยโดรนโจมตีโครงสร้างพลังงานทำให้ชาวเมืองโอเดสซาเนี่ยนะครับจำนวนมากไม่มีไฟฟ้าและน้ำประปาใช้ล่าสุดกลับกลายเป็นว่ารัสเซียยิงขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงเซอร์คอน2ลูกโจมตีสถานีส่งไฟฟ้าแรงสูงในกรุงเคียฟอีกครั้งหนึ่งเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาสะท้อนให้เห็นนะครับว่า การโจมตีของทั้งสองฝ่ายยังไม่ยอมลดละ แม้ว่าการเจรจากำลังจะเกิดขึ้น พร้อมกันนี้ท่านผู้ชมอิหร่านก็จ่อเปิดดีลนิวเคลียร์รอบที่ 2 ที่กรุงเจนีวาเช่นกันอยู่ข้างๆกันเลยท่านผู้ชม รัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านเดินทางมาถึงกรุงเจนีวาแล้ว เตรียมพร้อมเจรจานิวเคลียร์ทางอ้อมกับสหรัฐโดยมีโอมานเป็นตัวกลาง อิหร่านส่งสัญญาณนะครับว่ายอมประนีประนอมในบางเรื่อง เพื่อแลกกับการยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ สถานการณ์ตอนนี้โลกกำลังอยู่ในช่วงที่ใช้ทั้งกระสุนและปากกาสู้กันท่านผู้ชม แม้จะมีโต๊ะเจรจาอยู่ข้างหน้านี่ครับแต่ทั้งสองฝั่งทั้งสองวงยังคงเร่งทำแต้มในสมรภูมิ เพื่อให้ได้เปรียบก่อนเซ็นสัญญา ท่านผู้ชมครับสรุปสถานการณ์ล่าสุดก่อนที่โดนัลด์ทรัมป์นี่แหละครับจะเจรจาในวันพรุ่งนี้โดนัลด์ทรัมป์ประกาศกร้าวแล้วนะครับว่าจะหยุดสงครามยูเครนใน 24 ชั่วโมง กลางโต๊ะเจรจาลับที่เจนีวาท่านผู้ชมครับโลกต้องตะลึงวันนี้ 16 กุมภาพันธ์สื่อต่างประเทศทุกสำนักเลยนะครับพาดหัวข่าวตรงกันระดับ Earthquake News เมื่อมีรายงานหลุดออกมาจากวงในนะครับว่ารัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของทรัมป์นี่เลยครับได้ยื่นคำขาดกลางที่ประชุมเจนีวาเพื่อปิดฉากสงครามรัสเซียยูเครนที่ยืดเยื้อมายาวนาน สรุปประเด็นสำคัญช็อกโลกที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้อันที่หนึ่งก็คือจะจบวันนี้หรือว่าตัดท่อน้ำเลี้ยงตลอดกาลท่านผู้ชมสหรัฐนะครับกำลังข่มขู่ส่งสัญญาณแรงถึงยูเครนนะครับว่าหากไม่ยอมรับข้อเสนอตกลงหยุดยิงในครั้งนี้นี่นะครับสหรัฐอาจจะระงับความช่วยเหลือทางทหารทั้งหมดทันทีขณะเดียวกันก็ขู่รัสเซียด้วยนะครับว่ามาตรการคว่ำบาตรขั้นสูงสุดนี่แหละครับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหากปูตินไม่ยอมถอยทัพออกจากเขตกันชนข้อที่2ก็คือการเกิดขึ้นของเขตกันชนเขตปลอดทหารใหม่ท่านผู้ชมแผนลับที่หลุดออกมาก็คือการสร้างกำแพงสันติภาพนี่แหละครับยาวกว่า 1,000 กิโลเมตรขั้นกลางระหว่างทัพทั้งสองฝ่ายโดยจะมีกองกำลังรักษาสันติภาพนานาชาตินี่แหละครับเข้าควบคุมพื้นที่ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงแผนผังยุโรปครั้งใหญ่ที่สุดหลังสงครามโลกครั้งที่2เป็นต้นมาประเด็นที่3ท่านผู้ชมอีออนมัสนี่แหละครับกลับเข้ามามีบทบาทเป็นทูตสันติภาพอีกครั้งหนึ่งที่น่าตกตะลึงก็คือมีภาพปรากฏอีลอนมัสนี่แหละครับเข้าร่วมประชุมลับครั้งนี้ด้วยสื่อคาดว่าเขาอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการเจรจาทางเทคโนโลยีและโครงสร้างพื้นฐานเพื่อฟื้นฟูยูเครนแลกกับการยุติสงครามปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นชาวโลกทันทีตอนนี้โดยเฉพาะยุโรปนี่แหละครับมองว่ายูเครนกำลังถูกบังคับให้แพ้ตลาดหุ้นทั่วโลกกำลังผันผวนอย่างหนักราคาน้ำมันเริ่มขยับตัวลดลงทันทีหลังมีข่าวลือเรื่องการหยุดยิงขณะที่ผู้นำยุโรปบางชาตินี่แหละครับเริ่มออกเสียงคัดค้านนะครับว่านี่ไม่ใช่สันติภาพแต่เป็นการบังคับให้ยอมแพ้โดยไม่มีเงื่อนไขอีกครั้งสถานการณ์ตอนนี้ท่านผู้ชมยูเครนกำลังถูกบังคับให้ยอมโดยไม่มีเงื่อนไขซึ่งเกิดขึ้นพร้อมๆกับอิหร่านนี่แหละครับจะมีการเจรจาที่เจนีวาพร้อมๆกันและตกอยู่ในสภาพเดียวกัน ทรัมป์กำลังจะปิดจ็อบทั้งสองหรือกำลังจะตัดริบบิ้นสงครามวันพรุ่งนี้มาดูกันครับท่านผู้ชม
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ